อันนี้ตั้นช่วยแม่เปิดคลิป
นิวตันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องอะไรนะ
ครับ
กรชัยสร้างบ้านครับ
อ๋อกระจายช่างบ้านนะครับผม
นิวตันมาทำอะไรเนี่ยลูก
เมื่อวานก็แบบ มาเคลียร์พวกไอ้อะไรนะ
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่วันนี้ก็จะมาปลูกหญ้านะครับผม ก็แบบปลูกไปแล้วบางส่วนนะฮะ ตามเข้ามารับชมได้เลยนะครับผม มาตุต้า
นิวตันเป็นไกด์นะนิวตันวันเนี้ย เอานิวตันเตะบอลใช่ไหม
เตอร์มีเตะ
ตี
ครับ
บอลด้วย
ว่าเหรอ
เตะบอลครับ
ระวังด้วยเร็ว เตะแรงนะเว้ยเตะเบาๆยังไม่ใช่นักบอลมืออาชีพเลย
เออ
อันนี้อยู่ที่
ก่อจันครับ
เกาะจันนะฮะ
ก่อจันครับ
ใกล้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะจันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คุณทำอะไรอ่ะล้างไงเนี่ย
ปลูกหญ้าลูก
โอ้ ดูพื้นน่ะเย็นน่าดู
ก็แต่ว่าเอาต้นสวนตัดไว้ตรงนั้นนะครับ
ครับ
มันก็ดูสวยเป็นอีกแบบติวแต่เราแบบ ทำวันหลังอะติวเอ้ย
วันหลัง
วันหลังทำอะ วันนี้เราก็มาอัปเดตหน้างานนะครับผม
แบบ
หน้างานที่บ้านเดี่ยว นะครับ ที่เกาะจันนะครับผม
อยู่ใกล้อะไรลูก
อำเภอเกาะจันจังหวัดชลบุรี
อยู่ใกล้ที่ไหนครับ
อยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลเกาะจันนะครับผมถ้าใครมีลูกอย่างเช่น เดี๋ยวขอสาธิตดูนะครับเอ้ยลูก เดี๋ยว กลับบ้าน6 โมงนะอย่าดึกมากนะลูก ประมาณนั้นนะ ก็ ให้ลูกเดินกลับแล้วก็ปั่นจักรยานไปอะฮะ ประมาณนั้นเลย
ก็เดินได้สบายเลย
เดินได้สบาย
แต่ว่าลูกไม่มีรถจักรยานอ่ะ
ตอนนั้นโอ้โหอัปเดตแบบ
น้องติวถามว่าแล้วถ้าลูกไม่มีรถจักรยานล่ะ
ซื้อให้ดิ
ก็ซื้อให้ดิมีตังค์นี่
อ๋อ
แต่ว่ามีดัง2-3 หมื่นอ่ะ
โอ้ยก็เก็บเนาะ
สบายเลย2-3 หมื่นอ่ะ
สบาย ใช้พวกจ่ายน้ำค่าไฟ
น้องติวทำอะไรอ่ะเตะบอลเหรอ
เตะบอลครับ
จ่ายน้ำค่าไฟก็รอหลายพันแล้วติว
อืม
ไปเตะบอล
ส่วนค่าอาหารก็เกือบ10,000 กว่าบาทแล้วติวเว้ย
เออ
ไปเตะบอลต่อดีกว่า
นี่หลังนี้เป็นหลังที่เท่าไหร่ครับลูก
หลังที่3ครับผม
หลังที่สามไม่รอ
ว่างทุกหลังเลย
โอ้
บอกว่าว่างทุกหลังเลย
นิวตันพาไปดูดิว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์แถมอะไรมั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวมา
นี่เราก็จะมาสัมภาษณ์คนสวนกัน
แวะ
ก่อนอันดับแรก
กลับมาแล้วฮะ
แวะสวนก่อนใช่ไหม
เอาแวะสวนก่อนโอเค
อันนี้คือแบบเขาทำงานทุกแผนกทั้งปลูกหญ้าแล้วก็ไปเอา ของมาฮะ ใช่ไหมครับ
จะส่งใช่ไหม เจ้าหญ้ามาเมื่อกี้แล้วก็ปลูกแล้วครับ
วันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย แบบตอนเย็นมารับลูกแล้วก็ให้ลูกมาช่วยทำงานใช่ไหม
ใช่ครับ
ว้าว ไอ้ตรงที่เว้นไว้ปลูกอะไรครับ
ปลูกต้นไม้
พุ่มไม้เหรอ พุ่มไม้สูงประมาณไหนเท่านี้ปะ
เรียกปลูกต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรต้นไม้กี่คนวะ
ต้นเป็นแนวกันรั้วลูก
พุ่มไม้กี่คนวะ
แนวกันรั้ว
พุ่มไม้กี่คน
เนี่ยปลูกหญ้าแล้วครับเดี๋ยวจะเอาสวนสัตว์มาปลูก
ว้าว
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเอามา ว่า
งานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งของเจ้าของโครงการที่นี่ก็คือ ล้างพื้น
สวนครับสวน
ทำสวนและล้างพื้น หลังนี้เป็นหลังที่3นะคะ อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ ใกล้ CJ7 นะคะ แล้วก็
ดูบรรยากาศ
อยู่หลังโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์เดี๋ยวเราแพนบรรยากาศนิดนึงนะคะ ว้าวบรรยากาศว้าวๆมากเลยนะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองนะคะ สองหลังนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วก็หลัง3ก็ยังว่างๆนะคะ
ว้าวแล้วผมมาจองกันได้นะฮะ
โอเคอ่ะไปดูข้างในหน่อยสิลูก ไหนไปดูข้างในดิ
ครับผม
มีเต้นบาแบครับ
พี่ตั้นพาไปนะครับ
เอาเมื่อวานน้ำซิวพาไหม
อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โห
ซิวไปแอบกระจกเหมือนพี่ตั้นเมื่อวาน
อ่ะไป อุ้ยพี่ตั้น
ว้าว อันนี้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นี่ให้จริงปะเนี่ย
ซิวเห็นยังเฟือน่ะ
จริงครับผมอันนี้น่าจะแถมให้เลย
รอเดี๋ยวซูมเฟอร์
โอ้
โอ้โห สวยมากเลย แล้วก็คุณภาพเยี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการที่นี่นะ
เยี่ยม
นิวตันนี่ให้จริงไหมเนี่ยเฟอร์เนี่ย
ให้จริงครับผมให้ทุกหลังเลย
รอ โอ้โห
นะเข้ามาข้างในก่อนครับผม
อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นที่วางทีวีนะคะ แล้วก็มีโต๊ะกลาง มีโซฟาด้วยนิตัน
ครับ
อุ้ยพิเศษพิเศษนิตัน
เนี่ยหันไปดูข้างหลังนะฮะ
อุ้ยมีโต๊ะกินข้าวด้วย
หันไปข้างหลัง อันนี้แบบเหมาะสำหรับแบบคนที่เลิกจากงานแล้วก็ข้าวเวฟมานั่งกินนะ อันนี้เราแถมบ้านทั้งหลังด้วย
โอ้
นะครับ
เดี๋ยวนิตันไปเปิด
อันนี้เราจะพาไปดูที่
ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่
นิตันเปิดไฟ ห้องนอนใหญ่โอ้ยนิตัน แถมให้ไหมเนี่ยเตียงเนี่ย
ห้อง อุ้ยแถมครับผม
อุ้ยนิตันใจดีมากเลยอะแถมเตียงให้ด้วยอะโครงการเนี้ย อันนั้นคือใคร
ว่าไงเตียว
ว่าไงครับ
อ้าว น้องติว
ครับ
มาทำอะไรครับ
มาดู ตรงรอบๆบ้านครับ
มาดูความเรียบร้อยอะเตียว
นะครับ
ห้องนี้แถมแอร์ด้วยไหมคะ
อุ้ยแถมทุกหลังเลย
โอ้นิตันใจดีจัง
ครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
แถมทุกหลัง
นิตัน
ครับ
ไป
อันนี้ห้องนี้มี texture พิเศษด้วยนะดูไฟข้างบนไว้นะฮะ
มีอะไร ไหนคะ อันละอันละมีไฟหลายอย่าง
มีไฟ 3สีครับผม แล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวด้วย
โอเค ไป
แต่สุขภัณฑ์ยังไงอยู่ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นแบบห้องญาติพี่น้องหรือว่า อันนี้ก็ได้หรือว่าห้องพ่อแม่
อ้าว เปิดมาก็เจอน้องติวอีกแล้ว
สำรวจบ้านอีกแล้วเตียว
โอเค
เราก็แถมแอร์ให้ทุกหลังอยู่แล้วฮะ
อ๋อ โอเค ตันใจดีจังเลยอะ
แถมเฟอร์ให้ด้วยครับผม
อันนี้ห้องนอนหนึ่งใช่ไหมลูก
ห้องนอนนี้อาจจะเป็นห้องเก็บของก็ได้แล้วแต่ เพราะว่ามันแบบ เป็นห้องเก็บของก็ได้นะฮะ อยากติดแอร์ตรงไหนก็บอกเราอย่างเช่นห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็กห้องนอนกลางอะไรประมาณนี้
ติดแอร์สบายเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ โอเค โหมีโต๊ะกินข้าวด้วย
ส่วนโซนห้องครัวครับผมเนี่ย อันนี้เราแบบอะไร
กว้างมากเลยอ่ะ
กว้างอ่ะ
ครัวแล้วก็ต่อข้างหลังแถมซิงค์ด้วยใช่ไหมลูก
ต่อทุกหลัง
โอ้ต่อทุกหลังเลยใจดีจังเลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูคนสวนข้างนอกกันดีกว่า
ทุกหลัง
ว่าบรรยากาศว้าวๆยังไงบ้างวันนี้
โอ้ ว้า อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะยามเย็น
โอ
เย็นยังไงไม่รู้
้ มิตันเลิกเรียนมาเหรอหรือไง
แต่ตอนนี้ง่วงนอน เลิกเรียนมา
โอ้นี่ยังคือยายมาช่วยงาน ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคมาช่วยงาน
เลิกเสร็จแล้วต่อไปซื้อหญ้าเลยแล้วก็มานี่
โอ้โอ้พี่ตันเก่งจังเลย
มานี่เดี๋ยวว่าทำเสร็จแล้ว
อ้าวของ นี่มีเด็กนักบอลด้วยอ่ะ
เนี่ย
เป็นนักบอลทีมชาติละเตียว
ต้องเตะ
ชอบเล่นชอบเล่น
ต้องเตะบอลนะครับ
อ๋อชอบเตะบอลแล้วครับโอ้มีบอลมาเล่นด้วย
นี่แหละ เมื่อวานพี่ตั้นสูบให้อ่ะ
โอ้พี่ตั้นใจดีจังเลยอ่ะ
อืม
พี่ตั้นสูบให้ด้วยเหรอ
ครับ แน่นอน
แล้วพี่ตั้นเล่นกับน้องไหมล่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ฮะทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
น้องอยากมีเพื่อนเล่นทำไมอ่ะ
ไม่ได้เล่นนาน
น้องอยากมีเพื่อนเล่น
6ปีแล้วเนี่ย
เหรอ
โอ
โอ
ไม่รู้ว่าฝีมือจะ
้
้
ได้ป่ะ
โอ้ไฟสว่างมากๆเลยเนี่ยพี่ตั้นน้องติวกับนิวตันเล่นบอลกัน
ระวังล้มนะลูก
ระวังล้ม
ว้าว
เดี๋ยวเตะเข้าไปในป่าหาไม่เจอนะลูก โอ้โหบรรยากาศยามเย็นคือดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนงานนิดนึงนะคะ
เตะบอล ความมือ
คนงานหายไปไหน
เข้าส่วน
ฮัลโหลพี่กรณ์
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะน่ะ
ก็ปลูกหญ้าครับ
ปลูกหญ้าโอ้โห
เห็นไหมฮะ โอ้ สูงเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยสูง
น้องอ่ะ สูงเกินแล้วนะ
ตอนแรกตัวขนาดนี้เริ่มทำใหม่ๆอ่ะ
ตัวเขาเนี่ยท่านเนี่ย
นี่วัยรุ่นแล้วไง
ท่านเนี่ยเท่าคงไงหัวนม
อ่ะ ฝากช่องนิดนึงค่ะ
อันนี้ตั้น
สำหรับใครที่อยาก จะติดตามหรือว่าอยากจะหาบ้านก็ติดตามแอดมินเพจนะครับผมที่
หาบ้าน โซนไหน
Facebook แล้วก็
บ้านโซน
ติด
ดู
เกาะจันทร์
โซนเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อ มาที่แอดมินเพจนะครับผมรับ สายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับยินดีรับสายครับ
หรือว่าใครอยากจะไม่พลาดทุกการรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามไว้นะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย